เรือค่ะเรือ อันนี้เรือเรานอน อันนี้ตรงนี้เป็นห้องนอนเนาะ เป็นห้องนอน ใบแดงก็จะขายจริงๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นประตู นี่จะเป็นประตูเนาะ อันนี้เป็นประตู เป็นที่นั่ง มันเก่าแล้ว เรือเก่าแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูปิด นี่ปิดแบบนี้ นี่นะคะ ตกลงแล้วเราก็ขายจริงๆ ขายแล้ว ขายแล้ว บริเวณเรือ ที่นั่งชมวิวไปข้างนอก นั่งตรงนี้ชมวิวไปข้างนอก ก็อันนี้ที่นั่ง ที่ขับกัปตัน ที่ขับกัปตัน ตรงนี้จะเป็นที่นั่ง แล้วก็นั่งขับไปนู่น ชมไปนู่นข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นข้างใน อันนี้จะเป็นทางลงเนาะ ทางลง ส่วนมากเนี่ยหัวจะชนนะคะ หัวชนตรงนี้บ่อยมากเลย เพราะว่าเราขึ้นมาน่ะ เราเดินมันก็ชนแล้วอะ ต้องเดินก้มเอาอะ <laughs> ต้องเดินก้มเอา ตรงนี้ก็จะเป็นครัวน้อย ครัวน้อยที่เวลาเราออกเรือเราก็จะล้างมือ ตกปลาได้ก็ล้างปลาล้างมือเอา ตอนนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนได้นะคะ ห้องนอนได้เนาะ ห้องนอนได้ เพราะว่าถ้าตัวนี้ เอาตัวนี้ลงนะคะ ตัวนี้ลงแล้วก็จะเป็นพื้นเสมอกัน เสมอกับตัวนั้นเลยค่ะ เสมอกัน แล้วก็จะเป็นเตียงนอนได้เลยค่ะ เป็นเอาที่นอนมาปู นี่ มันก็จะเปิดอย่างนี้ลงไปข้างล่าง เปิดอย่างนี้ค่ะ เปิดแล้วก็ลง เอาสไลด์ลงไปข้างล่าง มันก็จะมีตัวหมุนอยู่ อันนั้นไง ตัวหมุนที่ว่าทำให้โต๊ะตัวนี้ลงกระเถิบลงไปข้างล่างค่ะ ใช่ เห็นไหม มันจะสูง มันจะสูงกับพื้นตัวนี้ค่ะ แล้วก็เอาที่นอนมาปูข้างบน นี่ อันนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอน นอนได้ทั้งนู้นนอนได้สองคน สามคนนั่นแหละ ถ้าว่าตัวน้อยๆเนาะ อันนี้ก็จะนอนได้กันหลายคนเลย อันนี้จะเป็นห้อง <coughs> น้ำ เวลาก็เคยบอกแล้วเนาะ เคยรีวิวไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำ มันเป็นเรือเก่านะคะ ระบุว่าเรือเก่า เรือเก่าแล้วเรือเก่ามาก จอดไว้โดยที่ว่าไม่มีใครขับ เราก็จะขายออกขายจริง ๆ แล้วค่ะ คลิปนี้เป็นที่ว่าคลิปขายเรือค่ะ คลิปขายเรือเอาเรือออกมันภาระมันเยอะค่ะ ก็คือว่า ต้องขายออก <laughs> เราจะได้ไม่ต้องมาจ่ายที่จอดเรือที่อะไรด้วยค่ะ แต่พูดถึงอะเรือขับดีมากนะคะ มันไม่ใช่เรือเร็วเนาะมันเป็นเรือแบบขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็ไวเหมือนกันนะคะ ไวเหมือนกัน ขับได้ไว ขับไปเรื่อยๆ เป็นเรือแบบสบายๆ ชิลๆนะคะ นั่งชิลๆ ตรงข้างหน้านั้นก็นั่งสบายเลย ตรงข้างหน้านั้นนั่งสบายเลยค่ะ เพราะว่า อันนี้ค่ะ มันจะเป็นช่องนี่ ตรงข้างหน้านั่งสบายเลยหัวเรือโอ้ยลมแรงโอ้ยหนีบมือค่อยอันนั้นจะเป็นที่ช่องเวลาขับแล้วก็ยืนดูไปข้างบน ยืนดูข้างนอก เห็นไหมมันก็เก่าแล้วเนาะไม่ได้ทาสีไม่ได้ขับนะคะ มันเก่า เก่าแล้วจริงๆ แล้วก็ขายแล้วจริงๆ นี่ เรา โอเคค่ะ คลิปนี้ไวแดงก็ขอจบลงนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ